สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรทำนะฮะ อุ้ยอ๋อน่ารักจุง <laughs> โอเควันนี้ก็ต้องทำอะไรดีวะ อ๋อใช่ ก็คือ ทุกคนสงสัยว่าผมเนี่ยนะ มีปกคลิปได้ยังไง นะครับคือการเป็น YouTube Partner นะครับโดยง่ายๆนะฮะ คือการเปลี่ยนประเทศให้เป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างนี้เลยไหนวะ เนี่ยประเทศกลายเป็นสหรัฐอเมริกาอย่างที่เห็นแล้วครับ นะฮะโอเค ก็40 ซับแล้วนะครับแหมดีใจมากเลยขอบคุณทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ นี่เลย คนสงสัยว่าอัปโหลดคลิปเนี่ยนะ มันจะเป็นหน้าตายังไงถ้าเราเปลี่ยน รูปภาพหน้าปกโอเคก็จะเป็นอัปโหลดวิดีโอของท่านนะครับก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะฮะผมอยู่ในไดดีครับ ไดดี YouTube นะฮะ แล้วก็ Minecraft Block Story ตอนที่ 5 นะครับจบกันเถอะเรานะท่านก็จากที่ได้ชมกันไปแล้วนะครับ นะก็เลือกหมวดหมู่ก็เป็นเกมนั่นเองนะสร้างรายได้ผมไม่สร้างแล้วกันเดี๋ยวมันจะโดนแบนแล้วซะก่อน สร้างแม่งเลย <laughs> มันไม่เป็นไรครับก็ ไปติ๊กสร้างรายได้ออกก็จะเห็นว่ามันเร็วนิดนึงเพราะว่าผมเคยลงไปแล้วอ่ะกำหนดภาพนะภาพขนาดย่อ ยังไงอะยังไม่ได้ทำเลยโอเคง่ายๆครับ ก็อย่างเช่นถ้าเราไปโหลดรูปภาพมารูปหนึ่งนะครับผมรูปอยู่ไหนวะ อยู่ใน ไหนวะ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 นี่ไง กดที่ edit นะครับสำหรับผมใช้โปรแกรม Paint นะง่ายๆแต่ว่า ถ้าใครอยากใช้เป็น Photoshop ก็ได้มาเดี๋ยวผมจะเปิดเป็น Photoshop ให้แล้วกัน Open with Photoshop CS5 ผมใช้ CS5 นะครับ CS4 ผมเจ๊งไปแล้วโอเค แล้วก็เป็นอะไรวะไม่ได้ใส่ไปดิอ๋อมันรับไฟล์ไม่ได้โอเคก็ใช้ Paint แล้วกัน ใช้ Paint หรือใช้ Paint อ๋อโอเคเสือกได้อีกไอ้ห่านี่ ไม่ได้เฉยโอ้ช่างแม่งเลย เห็นมันใหญ่ไปกดซูมเอาแค่นี้ก็พอ วิธีจะใส่ตัวหนังสือครับกดที่ตัว A ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ๊บไปเลยนะฮะ จากหดให้เป็นนอนชอนชัยแล้วก็พิมพ์ว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนขนาดสัก100นะครับ เอ้ยเย้ เมาส์แม่งกระพริบได้ลำบากโอเคแล้วก็ MINECRAFT เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์กูใช้ฟอนต์อะไรวะกูลืม อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนบ้างแล้วกัน ไม่มีใครบังคับได้หรอกว่าจะเอาแบบไหนนะฮะก็โอเค รู้สึกว่าจะเป็น ผมมั่วเอาอะตอนนั้นไม่รู้ใส่ฟอนต์อะไรก็ตอนนั้นยังไม่มีหาโหลดฟอนต์อะไรมาใส่นะก็เลยใช้ฟอนต์ที่มี ฟอนต์ที่เคยโหลดฟอนต์ที่เคยลงฟอนต์ที่เคยใช้อะ เฮ้ยนี่ไง โอ้ฟอนต์สำหรับ Minecraft เนี่ย สัก150 150อุ้ยใหญ่ไป อัจฉะอัจฉะแป๊บไม่ได้สัก120อ่าฮะโอเค เป็นสีเทาไหม สีเทาจะเป็นไงครับโอ้ วะ สีดำมันก็ไงดูมันสีเขียวมันต้องใส่เป็นวัน สี ดำอะสีขาวสีขาวไหม edit color แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกเบย ว่าจะเอาสีอะไร ตรงนี้เป็นสีตัวอย่างครับไม่บอกเขาก็รู้กันแต่ก็พูดไว้นะครับเผื่อเขาจะถูกใจ นะครับก็ เอาเป็นสีเทา คำๆไปนิดนึงโอเค นี่แล้วกันเพื่อได้โอเค ก็โอเค ปึ๊บ กด enter ปุ๊บแล้วก็200แล้วกันนะครับปึ๊บ ก็ วันที่5แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ตามความพอใจของทุกๆคน200 10ห้องนะ Copy ปึ๊บไปแล้วกันแค่นี้แล้วก็ ปุ๊บอ่ะ อ้าวชิบหาย ช่างมัน ทำใหม่ได้นะครับก็ปึ๊บ ปึ๊บเพจ เป๊ะเราก็จะได้วันที่5มาวางตรงนี้เพราะว่าการ Ctrl C Ctrl V นี่มันก็ดีเหมือนกันนะครับ ฟอนต์ที่เหมาะสมกับภาษาไทย นี่วันที่5สำหรับไอ้ควันโดยเฉพาะเลยนะ เขียวอ่อน100 250โอเค Facebook ก็ มีคนมาแอดกันเยอะเลยนะครับเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆปึ๊บเอาเป็นนี้แล้วกัน เยี่ยมเบย แล้วกด Save As ผมเซฟไปที่ screenshot นะ Desktop Screenshot ไว้ไหนโอเคแล้วก็ save เบย แค่นี้ เปิด Google แล้วก็กำหนดภาพขนาดย่อ Desktop Screenshot ปึ๊บแล้วเราก็จะได้หน้าปกมา นี่ไง เอาเป็น เนี่ยแค่เนี้ยแล้วก็รอนานแล้วมันนานสักหน่อยเพราะว่า อัปโหลดมันก็ต้องนานกว่าดาวน์โหลดอยู่แล้วนะครับ <laughs> นิ้วทำไมวะ <laughs> ไอ้หอกหัก นี่ก็คือหน้าปกนะครับที่ทำเองนะครับ Welcome to Rock in My Heart TV Channel ครับผมทำมากี่ทีแล้วเนี่ย กี่นาทีแล้ววะ 6 นาทีเองโอ้ นี่ความกากของเพื่อนเวลาตัดต่อ Photoshop นะฮะ เดี๋ยวดูความเจ๋งของผมเวลาตัดต่อ Photoshop มาดู อยู่ไหนว่า Backup 4กูอยู่ไหน ฟึบ ฟึบ Document เก็บไว้ป่าวะ Open ดิ ใช่ป่าวะนี่เห็นป่ะ <laughs> นี่ความกากของผมที่กากกว่า โอเค สมัยนั้นผมยังไม่เก่งอะไรมากครับ No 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 control ผมใช้ 30 วันในพวกนี้ หมดวันก็ใส่ซีเรียล ยังไม่อยากใส่ เอ้ย อันนี้ <laughs> ก็สมัยนั้นผมบ้า Mortal Kombat พอสมควรนะสมัยที่คอมผมยังกากๆนะ บัลลี่ซีไน อะไรวะ อ๋อ อันนี้เขียวเฮดิสนะ รอกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันนาน God of War ยังไม่ได้ซื้อเลย ต้องรอนิดนึง แต่ได้ดูแน่ๆครับ ได้ดูแน่ๆ ไม่ห่วงได้ดูแน่ๆแล้วยังไม่มีจอยครับ แต่มันต้องมีให้ได้ โอเค แล้วก็รอจนเสร็จนะครับ รอจนเสร็จไปเลย รอจนเสร็จไปเบยนะครับ รอจนเสร็จไปเบย ก็รออาจจะนานหรือไม่นานก็แล้วแต่นะฮะ ก็ การอัปโหลดวิดีโอก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่นั้นแหละนะฮะ ไม่ยากเลย ไม่มีอะไรทำนะ ก็คงต้องจบกันเพียง เท่านี้ ดีไหม เกรียนคนสกายไม่มีอะไรทำครับ ไม่เอาฮะ ก็โอเค นี่เลยโห ภูมิใจที่ตัวเองได้ทำขึ้นมาเนี่ย สวัสดีครับ